เหมือน after party เขาเป็นงานที่แบบ ค่อนข้างที่จะ EDM นิดนึง
อืม
สายปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้มันมีไฟแล้วก็เลยไปลองทำการบ้านมา อันนี้ก็
เฮ้
ไฟ
ย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปุ้ยแล้วก็ขอเหอะอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราพาทุกคนออกมานอกสถานที่ค่ะ และ item ที่เราจะพามาเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ อยู่บนตรงหน้าเราแล้วทุกคน ก็คือ customized veil นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับเจ้าของแบรนด์เพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากขอเหอะนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เจ้าของแบรนด์เราก็พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ คุณหญิงจากแบรนด์ Phachas ค่ะ เย้ คุณหญิงสวัสดีค่ะ เฮ้ยเลย
ไม่มีใครถึงมาก่อนเลยไม่มีใครถึงมาเลยว่ะ
ไม่มีใครบอกว่าเลย เดี๋ยวให้คุณหญิงแนะนำตัวก่อน
ชื่อหญิงนะคะ ภักจิราค่ะ ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ Phachas Bridal นะคะ ปัจจุบันก็ทำทั้ง veil แล้วก็มีชุดแต่งงานค่ะ
ก็คือ one stop service ได้หลายอย่างเลยนะคะ จริงๆ แบรนด์นี้อยู่มาประมาณกี่ปีแล้วเอ่ย
ตอนนี้ก็ประมาณ 1.8 ปี
1.8 ปี
<laughs> ก็แบบมีจุดแปดด้วยนิดนึง <laughs> ตอนแรกคือที่เริ่มต้นมาก็คือเหมือนเราใช้
เอ๊ะ ใกล้ใกล้ใกล้2 ปีแล้ว
veil เป็นหลักก่อน แล้วก็ค่อยแตกลายเป็นแบบอย่างอื่นค่อยๆสนุก
ตอนแรกเราเริ่มจาก veil สำเร็จด้วยไหมหมายถึงว่า veil สำเร็จรูป
เวลสำเร็จรูปใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมแล้วก็ค่อยขยายมาเป็น veil แบบ customize
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งจริงๆเลยเนี่ยตอบโจทย์เจ้าสาวมากนะว่าที่เจ้าสาวหลายๆคนคงรู้แหละว่าเราไม่ได้ใช้แค่วันงานฉลอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเดียวเวลาเราไปถ่ายพรีเวดดิ้งอย่างเงี้ย veil ก็เป็นถือว่าเป็น prop ที่สำคัญแล้วก็แบบเหมือนดึงดูดสายตาคนพอ
ใช่ค่ะ
นี่ขอถามเนี่ยคือผู้หญิงทุกคนรู้จัก
สมควร
veil หมดเลยเหรอ
ใช่กำลังคิดอยู่ว่า
ใช่ค่ะ
คือจะมาถ่ายคลิปนี้เป็นครั้งแรกที่พี่ชายได้ยินคำว่า veil นะ
แล้วพี่ชายอ่ะถามปุ้ย3 ครั้งแล้วว่าวันเนี้ยเราถ่ายอะไรนะ
ตอนแรกจะบอกว่าอ๋ออันนี้วันนี้คือเราจะมาถ่ายวิวกันใช่ไหมวิวคืออะไรวะ
วิวคืออะไร
ซึ่งจริงๆตอนแรกมันก็มาจากแบบฝรั่งแหละมาจากทาง่ตะวันตกแล้วมันก็ค่อยๆเริ่มขยับมาบ้านเราแล้วปุ้ยว่าหลังๆก็มีน่าจะมีดาราเซเลบริตี้หลายคนใช้
ใช ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคนทั่วไปก็เริ่มแบบ มาสนใจการใช้
ใช่ค่ะ
veil ในงานแต่งมากขึ้น
แต่ว่าที่เราใช้คือใช้คลุมผมไปข้างหลังไม่ได้ปิดหน้าจริงๆใช่ไหม
ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจ
ถูกป่ะไม่ใช่คือเดี๋ยวก่อนเข้าใจแล้วเว้ยแต่ว่าอยากรู้ว่าเราใช้ตามวัตถุประสงค์ของมันจริงๆไหมหรือว่าไม่ค่อยครับคือคลุมผมเฉยๆใช่ไหมไม่ได้ปิดหน้าถูกป่ะ
มันมีสองกรณีก็คือคนที่แบบจริงจังกับคนที่แบบอยากสนุกแต่ว่าหลักๆมันก็ยังแบบยังอยู่ที่ช่วงแบบศีรษะนั่นแหละแต่ว่าคนที่แบบเขาจริงจังก็จะเป็นปิดแล้วก็เปิดตามแบบพิธีโบสถ์
ใช่กำลังจะบอกแล้วเป็นคนคริสต์
อ่าค่ะ ใช่คนคริสเตียน
แบบนั้นนะเขาก็ใช้ veil ที่ยาวแล้วก็มาคลุมหน้าแล้วก็ให้คุณพ่อแบบพาเดินเข้าไปในโบสถ์
ใช่ค่ะใช่ใช่
อินไงอินเพื่อนสนิทเป็นคนคริสต์แล้วก็แบบเปิดขึ้นมามันก็จะได้อารมณ์
<laughs>
feeling แบบ เออมันก็ดูจริงจังแล้วมันก็ดูศักดิ์สิทธิ์เออในแบบพิธีคนคริสต์แต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนถ้าเป็นในโบสถ์เนี่ยก็คือเจ้าบ่าวก็จะแบบไม่เห็นเจ้าสาวเลยตั้งแต่ตอนที่แบบลองชุดหรืออะไรก็คือเขาจะแบบเซอร์ไพรส์ก็คือวันนั้นเลยตั้งแต่แบบเปิด
เลย อืม
veil อะไรเงี้ยค่ะ
โอเคก็แปลว่าแบบ veil มันอยู่ในแบบหลายช่วงมากแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แค่ต้องแบบตามพิธีจริงจังเท่านั้นคือเป็นแฟชั่นก็ว่าได้เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มแฟชั่น
เออแล้วก็เมื่อกี้คุณหญิงบอกว่าสีขาวก็มีสีแดงก็มีข้างหน้าเรามีสีชมพู
ใช่ค่ะแบบว่าเหมือนเริ่มได้โจทย์จากลูกค้ามาเรื่อยๆเพราะว่าต่างคนต่างแบบเริ่มเปลี่ยนคือสมัยใหม่อะมันเริ่มแบบไม่ค่อยมีคนที่เป็นสีขาวอย่างเดียว
อืม
ivory หรือว่าสีแดงหรือว่ามีชมพูตุ่นๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็จะบอกว่าโอเคแล้วอย่างนี้ veil แบบพอจะมีสีอื่นอีกไหมอะไรเงี้ยก็แบบโอเคได้ถ้าต้องการ ก็ต้องหา
เหมือนเคยเห็นสีม่วงวะ
<laughs> มีสีม่วง
ม่วงแบบม่วงเลยอะ
ม่วงเลย
เออคือถ้าสไลด์ IG คุณหญิงเดี๋ยวเราจะขึ้น IG คุณหญิงให้ดูคือม่วงแบบเจ้าสาวต้องเปรี้ยวมากชอบนะคือหมายถึงว่ามันดูมีสไตล์เป็นของตัวเอง
ได้ มีสีม่วงค่ะก็คือเป็นเหมือนแบบอันนั้นจะเป็นโจทย์ที่เป็นรูปเหมือนธานอส
เออเออ
แล้วก็ใช่
จริง
เป็นแบบเป็นคอนเซปต์ธานอส
คือเจ้าสาวอยากเป็น ธานอส
อยากดีดนิ้วแล้วเจ้าบ่าวหายไป
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวชอบธานอส
ต้องแต่งก็ได้ปะวะไม่ต้องแต่ง
เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวชอบธานอสค่ะเขาก็บีฟมาให้แล้วเหมือนเราก็เลยดึงความเป็นแบบมันม่วงอะไรอย่างเงี้ยมาเขาแบบเออมันดึง
อืม เออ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  แล้วมันก็มีพลอยแปะแปะ
ใช่มีพลอยใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว insert รูปให้ดู
คือเป็น Infinity Stone จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีทุกสีเหมือนกันเลยเหมือนจริง
โอ้เฮ้ยเพิ่งรู้ว่านี่จริงจังนะ
ที่คุณหญิงแบบมีการพูดว่าคุณหญิงแบบเคยทำใน industry นี้อยู่แล้วแล้วก็แบบฉีกออกมาทำของตัวเองแบบอยากทำสไตล์ตัวเองมากขึ้นอยากจะให้แบบบอกนิดนึงว่าแบบคำว่าสไตล์ของเรามันประมาณไหนเอาเป็น
ๆค่ะ ค่ะ
veil ก่อนเราขอเจาะ veil ก่อนใช่ใช่
เอาเป็น veil โอเคก็คือจริงๆมันจะมี DNA แบรนด์อยู่นะคะ3 คำก็เป็น
ค่ะ
unique lively แล้วก็ playful ค่ะก็จะแบบคือตรงตัวเลยก็คือจะเป็นแบบเอกลักษณ์แล้วก็มีความขี้เล่นสนุกสนานอยู่ใน veil
อืม
เพราะว่าแต่ละ veil ที่เป็น customize เนี่ยคือเราจะเหมือนดึง character ของเจ้าสาวออกมาเลยแล้วก็มาร่วมกันแบบทำลงไปบนชิ้นงานนั้นๆค่ะแต่ถ้าเป็นชุดแต่งงานก็อาจจะเป็นแบบคือคล้ายๆกันกับ
อืม
veil ก็คือเหมือนเราดึง character เจ้าสาวออกมาเหมือนกันแต่ว่า คือด้วยตัวสไตล์หญิงอะอาจจะเป็นคนที่แบบชอบความที่เหมือนแบบโอริกามิพับๆเดฟๆ
อ่า
ความไม่เท่ากันอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเสริมลงไปในชุดเพิ่มด้วยความ 3D ความงานปักค่ะ
อืม จะได้ดูแบบไม่ดูไม่น่าเบื่อดูแล้วมันสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้พี่ชายงงหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่งงครับรู้จักทุกคำเลยครับ
โอเคทีนี้เราอยากให้คุณหญิงแบบโชว์ให้เราดูบ้างดีกว่าว่าสำหรับ
ได้
veil อะไรเงี้ยข้างหน้ามีเยอะมากเลย
ได้ค่ะเอาเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลย
โอเค
อันนี้จริงๆตัวนี้คือ repeat เยอะที่สุดค่ะเพราะว่าไปเป็น veil LED เพราะว่า ตอนแรก
อัน อือหือ
สุดคือเจ้าสาวเขาให้โจทย์มาว่าอยาก เหมือน after party เขาเป็นงานที่แบบ ค่อนข้างที่จะ EDM นิดนึง
อืม
สายปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้มันมีไฟแล้วก็เลยไปลองทำการบ้านมาอันนี้ก็
เฮ้
เป็นไฟ
ย
แต่ว่าไฟก็คือจะเลือกได้อีกนะคะก็จะมีแบบสี warm light กับสีขาวปกติค่ะ
อันนี้คือขาวปกติ
ใช่แล้วก็
เห็นไหมอันนี้คือ veil ที่ใส่ใน after party เอาไม่เหมือนกันนะ
จะวิบวับมากแอบมีคนมาถามเยอะมากว่า veil มีให้เช่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบมันไม่ได้จริงๆเพราะว่าแบบมันค่อนข้างที่จะแบบเป็นของส่วนตัวมาก
ไม่น่าได้ไหม เออ มันแล้วมันก็ช้ำหนักกว่าชุดเจ้าสาวอีก
ๆใช่ค่ะแบบสมมติว่าเวลาออกไปถ่าย
ใช่ไหม
outdoor ก็แบบมีเหงื่อมีอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้จริงๆเพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้เข้าใจ
อืม เออเข้าใจแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าถามว่าต้องเช่าไหมอ่ะขอถามราคาเริ่มต้นไว้ด้วยเลยได้ไหมเอาหมายถึงว่าตัว
ใช่ <laughs> ชุดเหรอคะ
veil อ่ะเพราะว่า
อ๋อได้ค่ะ
พอมีคนทักว่าแบบเช่าได้ไหมปุ้ยกำลังคิดว่าแบรนด์คุณหญิงอ่ะเป็นแบรนด์ที่ราคาจับต้องได้อยู่แล้วคือไม่ได้จำเป็นต้องเช่าก็ได้ของสวยอยู่แล้วไงเออเราเอาแบบที่เป็นสำเร็จรูปก่อนได้ไหมคะราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ใช่ใช่ อ่าได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบสำเร็จรูปเริ่มต้นแค่790ค่ะ
เออ790 บาททุกคนได้สวยแล้ว
ใช่ เพราะว่าแบบเรียบๆก็จะเป็น790แต่ว่าด้วยตัว veil เรามันจะใช้ตาข่ายที่เป็นเกรดเดียวกับชุดแต่งงานเลยค่ะ
อืม
ก็คือมันจะฟูแล้วมันก็จะไม่ใช่เนื้อกรอบที่แบบขาดง่ายมันจะมีความยืดหยุ่น
โอเค790แล้วถ้าเป็น customize อะค่ะคุณหญิง
customize จะเริ่มต้นที่4,500ค่ะ
เริ่ม 4,500
ใช่ค่ะ
Customize ที่เรา customize อะไรได้บ้างครับ ขนาดหรอหรือว่ามีใส่ glitter ใส่อะไรเพิ่มเติมได้หมดเลยไหม
อ๋อ ค่ะได้หมดเลยค่ะก็คือถ้าเป็น customize สามารถแบบว่าบีฟมาก่อนว่าอยากได้ประมาณไหนเช่นอาจจะเป็นงานปักหรือว่าอาจจะเป็นงานปริ้นหรือว่าอาจจะเป็นความยาวที่เราจะมี
อืม
guide veil ให้ค่ะว่ายาวตั้งแต่75เซนถึงแบบ3เมตรเลยแล้วก็ใน
อืม
detail ต่างๆอะค่ะก็อาจจะแบบมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นแบบว่าการใช้คริสตัลหรือว่าการใช้ material อะไร ก็คือ customize ได้แบบตามที่อยู่ในหัวออกมา
ทุกสิ่ง เออก็คือแปลว่าง่ายๆก็คือสีก็ customize ได้ความยาวก็ได้ถูกไหม material ที่ใช้แล้วก็ขั้นตอนการทำแบบจะปักจะแบบเอาอะไรมาแปะเออเป็นเทคนิคอะไรก็ว่าไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเทคนิค ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือสมมติเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความชอบหรือว่ามีแบบ item อะไรที่แบบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วอยากจะให้มาอยู่บน veil เนี้ยก็ทำได้เหมือนกัน
ทำได้ใช่ค่ะ
เออ
บางคนก็จะเป็นสไตล์เหมือนกับว่า เหมือนมี memory ที่แบบเหมือนคบกันตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะพยายามเหมือนแบบว่าเอาภาพหรือว่า
อืม
เป็นเหมือนโพลารอยด์เป็นภาพใช่ <laughs> ก็เอามาแบบไว้บน
พอละร้อยเห็นเราเห็นอันนั้น
veil ได้หรือบางคนอาจจะแบบไม่ได้เป็น
อืมอืม
feel ภาพโพลารอยด์เขาก็จะมีแบบ memory ของเขาอาจจะเป็นแบบ ภาพหรือว่าชื่อที่เขาเขียนตั้งแต่เด็กๆอะค่ะเป็นแบบลายมือเขาก็เอามาเป็นแบบงานปักที่เป็นลายมือเขาได้
อืม อ่าข้างล่าง
อันนี้จะเป็นดอกลอยที่
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นดอกลอยค่ะแล้วก็มีดอกแก้วคือจริงๆตัวเนี้ยมัน custom มาจากชุดแต่งงานของลูกค้าที่เขา เอา reference มาให้แล้วก็เหมือนดอกที่อยู่บนชุดเขาอะจะเป็นดอกลอย
อืม อืม
แล้วเราก็เลยแบบโอเคเหมือนดึงตรงนั้นมาแล้วก็ทำให้มันลิงก์กันกับ veil
อ๋อแปลว่าจริงๆแล้วการจะสั่ง veil อะคือควรจะ final ชุดเจ้าสาวให้ได้ก่อนไหมมันควรจะลิงก์กันเนาะ
ใช่ค่ะใช่
เออเออเออ
ถ้าในกรณีที่ใช้กับชุดเจ้าสาวก็ต้องได้ชุดเจ้าสาวก่อนแต่ถ้าในกรณีที่แบบ after party หรือว่าไปถ่ายพรีเวดดิ้งก็อาจจะ
Pre-wedding
veil ก่อน
เออเออเออใช่ใช่ใช่
<laughs> บางคน <laughs> แล้วชุดก็ค่อยตามมา
อย่างนี้เราจะต้อง คุยกับคุณหญิงแบบหมายถึงว่าเผื่อเวลา lead time นานไหมคะ กว่าจะได้ใช่ตัว
ตัว veil ใช่ไหมคะ
veil อะถ้าเป็น customize
ก็ล่วงห น้าสัก1 เดือนค่ะ
เร็วมากนะ
แต่ว่าถ้าทำจริงๆอะประมาณแค่2 อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบลองเช็คคิวอีกทีหนึ่งด้วยถ้าเป็น
อ๋อ
process ของการทำ veil custom นะคะก็จะแบบว่าเราเริ่มคุยบีฟกันก่อนจากนั้นหญิงจะสเก็ตงานมาให้โดยที่แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
อืม อืม
แล้วพอเราได้แบบเสร็จปุ๊บแล้วก็ confirm ว่าโอเคมีปรับแก้ตรงไหนไหมจากแบบจาก draft หนึ่งอาจจะมี
อืม อืม
draft สองตามมาแล้วเราก็ค่อยชำระเงิน ค่ะแต่ว่า
เฮ้ย
โอ้ยใจดีมาก
เหรอครับทำไมใจดีจังอะ
เออ
ไม่แต่ว่าด้วยต้องแบบแจ้งก่อนว่าตอนแรกคือตั้งแต่แรกที่ทำมาเนี่ยเราก็คนก็จะบอกว่าทำไมไม่เก็บเงิน draft ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเพราะบางคนก็กลัวแบบโดนชิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า draft ไม่ได้เงินอะไรเงี้ยแต่
เออใช่ อืม อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่าคนที่เขาเข้ามาคุยกับเราอ่ะคือกว่าจะมีบีฟอันหนึ่งที่แบบยาวมากอะเขาก็ค่อนข้างตั้งใจในระดับหนึ่งอะ
เขาก็อยากจะให้เราช่วยทำ veil ให้เขาจริงๆนั่นแหละเมื่อกี้คุณหญิงเอาตัวอย่างตัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
customized veil ให้เราดูแล้วอันหนึ่งอาจจะยังไม่เห็นภาพมากว่าแบบถ้าเป็นดอกไม้ธรรมดาก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ customize มากขนาดนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคุณหญิงมีผลงานตรงนี้เยอะมากเดี๋ยวให้พี่ชายมาใกล้ๆหน่อย
ได้ค่ะ ได้เลย
ชอบมากเลยอ่ะหลากหลาย
ส่วนใหญ่คือที่ร้านก็จะแบบเน้นงานปักมากค่ะ
อืม
ก็คือจะพิเศษด้วยงานปักเลยแล้วก็เหมือนจะมี detail ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นแบบเทคนิคการ print neoprene เนี่ยมันก็จะเป็นผ้าที่ใช้สำหรับเป็นเหมือนนักประดาน้ำใส่มันจะมีความแบบมีฟองน้ำนิดนึงแล้วก็คือเราต้องใช้ผ้านั้นเพราะว่ามันจะมีความเป็น
อืม
3D อะค่ะแล้วแบบตัวมันจะแบบเหมือนสปริงขึ้นมานิดนึงแล้วมันจะนูนๆใช่
นูนออกมา
อันนี้ก็จะเป็นแบบเทคนิคที่พิเศษมากเพราะว่า
อืม
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนที่เขาอยากให้มันเป็นปริ้นเป็นภาพ memory ตัวเองเช่นเหมือนโพลารอยด์ค่ะก็จะแบบใช้เทคนิคนี้
ค่ะ อ๋อโอเค
เพราะว่าเราจะต้องแบบสเก็ตหรือว่าเราต้องทำไฟล์ลงไปในแบบ iPad หรือในคอมก่อนแล้วเราก็ค่อยเอาไปปริ้นกับแบบความร้อนอีกทีหนึ่ง
โห
มันจะค่อนข้างหลายขั้นตอนนิดนึงใช่แล้วการแบบปริ้นมันไม่ใช่ว่าปริ้นได้เลยว่ามันแบบต้องสติดีๆ
เออหลายขั้นตอน
<laughs> เหมือนเราต้อง mirror มันก่อนอีกทีนึงแล้วก็แบบปริ้นแล้วก็ค่อยดึงออกมา
อ่านี่มันเป็นความลับทางธุรกิจหรือเปล่าอ๋อโอเคแล้วแปลว่าคนวาดก็คือคุณหญิงหมดเลย
แล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฮะคุณหญิงวาดเองเหรอครับ
อ๋อสรุปคุณหญิงจบอะไรมานะขออีกที
ใช่ค่ะ
วาดเองวาดอย่างเงี้ย
วาดเองค่ะวาดเอง
เนี่ยช่วยถ่ายเนี่ยเพราะว่าเห็น iPad คุณหญิงไงก็เลยถามว่าคุณหญิงวาดเองเหรอ
iPad เหมือน A4 เลยค่ะตอนนี้
เออ
อ๋อผมนึกว่าไปโหลดรูปในอะไรมันไม่นี่วาดนะครับ
ไม่โหลดค่ะก็คือเป็นหน้าน้องๆที่เป็นแมวเป็นหมาของเจ้าของจริงๆใช่ค่ะ
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวอ๋อ น้องแมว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 
เกลียด
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยนี่วาดเองเลยอ่ะ
ใช่ค่ะต้องวาดเอง
โอ้โห
เพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าสียังไม่ได้ค่ะ
เออเข้าใจบอกแล้วว่าเราต้องมาหาเขา เออเจ๋งไหมเจ๋งไหมเนี่ยแหละอ่ะอันนี้คือน้องแมว
detail ก็จะประมาณนี้ใช่ค่ะแล้วก็ถาอีกอันนึงก็จะเป็นพวกงานปัก
โอเค้
อันนี้ก็คือเหมือนเป็น memory ของเจ้าสาวเหมือนกันค่ะเขาก็จะเหมือนแบบชอบอะไรเขาก็จะพยายามเหมือนเอา
อืม
element ต่างๆมาให้เรา
อันนี้คือบอกก่อนนะว่าเจ้าสาวต้องเป็นคนกลัวผีใช่ไหมครับ
อันนี้น้องหมา
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้
แกล้งคุณหญิงกันแล้วนะ
แบบ บางคนเขาก็แบบเป็น artist อยู่แล้วก็มีวาดมาให้เลยก็มี
อ่ะงั้นก็จะสบายเราหน่อย
ใช่ แล้วสบายเราหน่อยแต่เราก็อาจจะไปแบบดูแบบเรื่องเทคนิคต่างๆให้ค่ะ
เออเออเออ อืมให้มันเนียบแทนเออแล้วมีเจ้าสาวแบบที่ไม่มีอะไรในหัวเลยว่ะ
ใช่ค่ะใช่ เยอะมากค่ะ
น่าจะมีนะโอ
<laughs> เยอะค่ะมีแบบส่วนใหญ่ก็จะแบบพี่คะได้ชุดนี้แล้วชุดนี้ใส่กับอะไรดีเนี่ยบอกโอ้ยาก
้ อ๋อโอ้เห็นไหม
<laughs> แล้วก็ค่อยๆแบบบีบเขาไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบอยากได้สั้นแบบไหนอยากได้แบบวิ้งไหมอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนาฟูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนค่อยๆตบตบตบให้ไอเดียมันแบบลงมาเหลือ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แคบๆจะได้ออกแบบง่ายขึ้นโอเคแล้วอันนี้คือปักเหมือนกันเนาะอันนี้คือเจ้าสาวชอบ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
Care Bear
ใช่ค่ะ
เอาแล้วก็มีเครื่องบินด้วยเหมือนกัน
จริงๆอันเนี้ยเป็นเซตเดียวกันเป็นคนเดียวกันใช่
คนเดียวเซตเดียวกัน เฮ้ยแปลว่า veil นี้มันปักเยอะมากเลยดิ
ปักเยอะมากค่ะกว่าจะได้แบบ draft อันนึงคือแบบมันมีหลายอย่างมากสีก็ต้องเปลี่ยน
อืม
พอเราปักเหมือนแบบถ้ามันมี two-tone เราก็ต้องเปลี่ยนหลอดได้ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเป็นอีกสีหนึ่งใช่ค่ะ
อ่า ลงมาทับอีกอ๋อ
แล้วพอเวลาเราแบบได้แบบพวกนี้มาเสร็จปุ๊บไม่ได้หมายความว่าเราจะไปติดบน veil ได้เลยบางคนเขาก็จะเข้าใจว่าทำไมไม่ไปแบบปักบน veil เลยตะข่ายเลยแต่มันไม่ได้เพราะว่ามันย่น
อืม มันโยน
ใช่ค่ะก็เลยต้องแบบปักอันนี้ก่อนแล้วก็ใช้กรรไกรเซาะวางอีกทีหนึ่ง
อ๋อเอาน้องหมีออกมาทีละตัว
น้องหมีออกมาอีกทีมาวาง
แล้วก็มากระจายเพราะตอนแรกกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเจ้าสาวคนเนี้ยคือหมีแม่งแน่นมากนะเว้ยคือมันจะกองอยู่ข้างบนหรือข้างล่าง
คือมันไม่มีใครคิดแบบแกหรอก
ใช่
เอาเหรอ
เขาก็รู้ว่าเดี๋ยวมันต้องไปแยกอีกทีนึงใครจะไปวางเอาใครจะไปคิดดูใครจะไปวางเครื่องบินติดกันเงี้ย
คนที่ คนที่ไม่รู้จัก
เอาลูกโลกติดกันขนาดนี้ใครจะไปวาง
มันคือลูกบาสเว้ยอ๋อมีลูกโลก
โธ่ เฮ้ยลูกโลก
มีโลกด้วย
ด้วย
<laughs> กลม
คนที่ไม่รู้จัก veil แบบพี่ชายไม่ควรพูดโอเคแล้วนี่อันนี้คือเบล
ๆใช่ค่ะแต่ว่ากำลังแบบยังไม่เสร็จ
นี่เจ้าหญิงเบลในดิสนีย์
แล้วก็ไปวาง proportion ให้เขาแบบว่าตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกรอบที่เป็นดอกไม้แล้วก็จะมีกุหลาบสีแดงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลื้อยๆมา
ต้องเป็นคนที่ชอบ อ๋อ
แต่ว่าอันเนี้ยจะอยู่กลาง veil เลย ตรงกลาง center ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคตรงกลางแล้วรอบๆก็มีแบบ
รอบๆก็อาจจะมีแบบอย่างอื่น
คริสตัล อืมอืมอืม
กระจายกระจายค่ะ
คือนี่ถ้าเราเป็นคนที่กำลังจะแต่งงานนะคือต้องติดต่อมาแล้วนะขายของให้ดื้อๆฟังมันน่ารักมาก
<laughs> ฝากด้วยค่ะ
<laughs> ฝากด้วยค่ะ โอเคแล้วก็นอกจากตรงนั้นข้างหน้าปุ้ยฝั่งนี้มีของที่ดูคล้ายๆกันแต่ไม่น่าจะใช่ veil เดี๋ยวให้คุณหญิงอธิบายให้ดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นอีกเทคนิคนึงที่แบบค่อนข้าง
อืม
advance กว่า อันนี้ก็จะเป็นงานปักเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นปักลงบนสะดึงที่ใช้เทคนิคเข็มฝรั่งเศส เพราะว่านี้จะเป็นเทคนิคที่ต้องทำลงไปบน pattern ก่อน พวกชุดเจ้าสาวก็จะนิยมทำวิธีนี้ค่ะ
อ๋อคือเซตนี้คือของสำหรับชุดเจ้าสาว
ของเจ้าสาวใช่ค่ะ แต่ว่าถ้ามันมี veil ที่ค่อนข้างจะพิธีการหน่อยก็เทคนิคเดียวกันได้
อืม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเรา
ตัวนี้ก็จะมีหลายๆอย่าง
ตั้งแต่เราเปิดเทปแล้วไงเราบอกว่าคุณหญิงไม่ได้ทำแค่ veil คือทำแบบชุดเจ้าสาวด้วยโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูฝั่งนู้นกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ได้เลย
ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าราวชุดเจ้าสาวแล้วนะคะสตริงมีหลายชุดอยู่เหมือนกันเดี๋ยวถามคุณหญิงก่อนว่าจริงๆหลักๆสไตล์ของคุณหญิงแบบ
ค่ะ
มีที่ เรียกว่าถนัดเป็นพิเศษไหมแบบมินิมอลหรืออะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ของหญิงอะที่เป็นแบบลายเซ็นจริงๆตั้งแต่ทำมาอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นงานที่แบบว่าสองฝั่งอาจจะเป็น pattern ที่ไม่เท่ากันหรือว่า
ไม่เท่ากัน
detail ไม่เท่ากัน
ฟังแล้วแบบยังงงๆยังวาดภาพไม่ออกเดี๋ยวให้
ยังงง
ที่ไม่เข้ากันก็คือผ้าหมดไง
คุณหญิง เอายกตัวอย่างก่อนเอา masterpiece ก่อนก็ได้อันไหนดีอะ
โอเค ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลย
ตัวนี
ตัวนี้เป็นตัวที่แบบยาวที่สุด
้
แล้วก็ใช้ตาข่ายเยอะที่สุดค่ะ อันนี้มันจะมี detail ที่ค่อนข้างที่จะแบบซับซ้อนนิดนึง
เออก็ถือว่าเป็น masterpiece
เพราะว่าข้างใน เขาจะเป็นสี ivory ค่ะ แล้วก็เหมือนจะต้องตบด้วยตาข่ายสีขาวให้มันแบบ soft ๆลงเบาๆลง
ไม่งั้นสีมันจะเข้มไปใช่ไหมคะ
เข้มไปใช่ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเมื่อกี้แอบถามก่อนหน้าก็คือคนเนี้ย ตัดซื้อ
ใช่ค่ะตัดซื้อ
จริงๆคุณหญิงมีตัดเช่าด้วยนะแต่แปลว่าเขาต้อง
ใช่ค่ะ
love แบรนด์นี้มากนะเขาถึงขั้นตัดซื้ออันนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะ
<laughs>
แบบ
process ประมาณรวมปักทุกอย่างก็ประมาณ6-7 เดือนค่ะ แล้วเขาก็มาแบบล่วงหน้าเป็นปีเลยค่ะ
6 ถึง 7 เดือน
ใช่
ส่วนใหญ่เพราะอย่างเมื่อกี้ veil คุณหญิงบอกว่าแบบเดือนเดียวล่วงหน้าก็พอแต่แปลว่าถ้าเป็นชุดเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
detail เยอะความยาวฟุ้งอะไรเงี้ยอาจจะต้องคุยเรื่องหน้ากันสัก9
ใช่ค่ะ
เดือนไหมถ้าอย่างนั้น
ก็คือเราเดี๋ยวเวลาลูกค้าเดินมาก็คือจะต้องแจ้งฤกษ์หญิงก่อนว่าแบบวันไหน แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องแบบมาดูไทม์ไลน์ก่อนว่า
อืม
สิ่งที่เขาชอบอ่ะมันสามารถทำในระยะเวลาที่แบบตามฤกษ์เขาได้ไหมอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
อืม โอเค
บางคนแบบมามินิมอลเลยแต่บอกว่าแบบอีก3 เดือนก็มันก็ทันค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอแอบเลือกชุดติดกันเลยกำลังจะดูว่านี่มันดูแบบดูฝรั่งอะไม่รู้พูดไม่ถูกแต่ว่าสวย่เออ
ใช ใช่แล้วเป็นแบบ
ดูคนละแนวเลย ใช่ไหม
จะมีความ elegant มากจะ feminine จัดๆเลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นแบบตัวที่ค่อนข้างจะเห็น
เออ
shape ชัดค่ะ
อืมเข้าเอว
ก็จะแบบรัดเอวแล้วก็สะโพก
อืมอันนี้คือทรงอะไรอะคุณหญิง
อันนี้เป็น mermaid ค่ะ
อันนี้คือ mermaid ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ จะมีบานข้างหลัง
แล้วก็ไม่ใช่สีขาวธรรมดาด้วยเป็นสีแบบ
จะเป็นสีเบจนิดนึง
สีอะไรนะ สีเบจ
อันนี้ก็จะเข้มขึ้นมาเพราะว่าจริงๆตาข่ายแต่ละตัวค่ะก็ต้องดู
เฮ้ยมัน see-through เลยอ่ะ
เออใช่กำลังดูอยู่
ใช่มัน see-through ค่ะ
มันทุกคน
คุณไปเปลี่ยนมาโชว์ให้ดูสิ
เอ้ ยแล้วเดี๋ยวทุกคนแบบว่าเอา subscribe ออกทำไงล่ะ
ช็อกช็อก
ไม่อยากดูแล้วต้องเป็นคนเปรี้ยวนะแต่ว่าดูแบบ classy ดูมีรสนิยมแล้วก็คือแอบดูมาหลายตัวขอถามอีกตัวหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ด้วยความสนใจของตัวเอง อันนี้
ตัวนี้น่ารักมาก
เป็นชุดที่ชอบเออตัวนี้มันน่ารักมากเลยทำไงให้เห็นชัดอะพี่ชายเห็นไหมเนี่ย
ต้องใส่นะคะ
เดี๋ยวใส่โชว์ยังไม่ได้ขอคุณหญิงเลย
<laughs> ทำไงให้เห็นชัดต้องใส่
น่ารักตรงไหน
ไม่รู้คือมันมีความรู้สึก casual นิดนึงคือมันไม่ได้ดูเป็น formal มากๆอันเนี้ยชุดเนี้ยเขาตัดไปตอนใช้ตอนไหนอะถามคุณหญิง
เป็นชุดทานข้าวค่ะเหมือนแบบกินเลี้ยงแล้วก็แบบเดินรับแขกเบาๆแต่ว่าจะเป็นแบบกึ่งทะเลแบบ
อ๋อ
outdoor นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมันต้องมีความชิลๆเล่นๆหน่อย
แล้วมันแบบเวลาโดนลมมันก็จะแบบพัดพัดอะไรอย่างงี้ใช่
พริ้วๆ เข้าใจ
ด้วยความที่มันเป็นแบบ material ที่มันดูเจ้าสาวค่ะเป็นแบบตะข่ายเป็นลูกไม้ข้างในแต่เราอะทำทรงให้มันดูแบบ มีความสนุกขึ้นโดยที่ไม่ต้องแบบว่าเนี้ยบมากเป็นแบบเจ้าสาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความกึ่งๆระหว่างเจ้าสาวกับแบบชุดธรรมดาใช่ค่ะ
อืม เออ ธรรมดาใช่โอเคค่ะนอกจากชุดแต่งงานที่แบบว่า ใช้ในงานเช้างานฉลองงานทานข้าวอะไรแล้วคุณหญิงกำลังทำปลุกปั้นคอลเลกชัน after party อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ตรงนี้มีตัวอย่างให้ดูก่อน
เป็นชุดนี้เลยค่ะ
ชุดนี้คิ้วๆ
เงา
ว้ายอ่ะนี่เป็นอย่างนี้
เป็นไหล่ข้างนึงใช่ค่ะนี่คือสิ่งที่หญิงบอกเลยว่าชอบอะไรที่มันไม่เท่ากัน
อ๋อมีแขนข้างนึงแล้วก็มีโบ เออใช่
แต่มันดู balance
เพราะว่าข้างนี้มีแล้วก็มาห้อยทางนี้
แล้วข้างนี้ก็มีห้อย
อ๋อโอเคซึ่งอันเนี้ยมีตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อนแต่ว่าเดี๋ยว อีกไม่นานนี้คุณหญิงจะทำคอลเลกชัน after party เสร็จ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเชื่อว่าเป็น item ที่แบบหลายๆคนน่ะ หาเยอะเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวนี้ทุกคนก็บางคนก็เป็นแนวแบบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นไปเลยใน after party
กางเกง ยีนอะไรอย่างงี้ก็มีอะไรอย่างงี้
เป็นทีมไปเลยหรือบางคนก็เนี่ยเจ้าสาวชอบเป็นแบบปัก
ใช่ค่ะ
glitter แล้วก็ไปรวมกับ veil ที่เป็นแบบติดไฟ
เวลวิบวิบใช่ใช่
ใช่ใช่อันนี้คุณหญิงก็ดูแลให้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามนะคะก็สรุปง่ายๆนะคะว่าถ้าอยากสั่งทั้ง veil หรือว่าชุดเจ้าสาวเนี่ยก็มาที่ Phachas ได้เลยโดยที่ veil เนี่ยใช้เวลาประมาณ1เดือนนะคะสำหรับตัวที่เป็น
ค่ะ
customize คือเฉพาะสำหรับเราเลยแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นแบบสำเร็จรูปก็จิ้มเอาได้เลยมันช็อปได้ทางไหนบ้างนะ
ค่ะ จิ้มเอาได้เลย ตอนนี้ก็คือหญิงมีช่องทางอยู่ที่เว็บปินกอยนะคะ .com เป็นแล้วก็ slash Phachas bridal ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบง่ายๆเลยก็คือสามารถ add ไลน์ add ได้ค่ะที่ at แล้วก็เป็น Phachas นะคะ แล้วก็ใน Instagram จริงๆก็สามารถแบบกดคำว่าช้อปปิ้งได้เลยก็จะขึ้นเลย
อ๋อ ได้หลายช่องทางโอเค
ได้หลายช่องทาง คือมีทุกช่องทางที่เสียเงินได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นชุดเจ้าสาวก็จะใช้เวลาประมาณถ้าเป็นปักละเอียดก็อาจจะขอสักแบบ6 เดือนเนาะแต่ว่ามันอาจจะมีเร็วหรือว่าช้ากว่านี้ได้อีกก็แนะนำให้ติดต่อคุณหญิงมาแล้วก็แบบคุยปรึกษากันเนาะจะได้ไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ
6 เดือนค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้คุณหญิงช่วยอธิบายการเดินทางมา
ได้เลยค่ะ ตัวร้านอยู่ที่สุขุมวิท 101/1 นะคะวชิรธรรมซอย 4 ถ้าเดินทางโดย BTS สามารถมาจากBTS ปุณณวิถีได้ค่ะ แล้วก็ทะลุเข้ากับตึกทูเลย แล้วก็เดินข้ามถนนมานิดนึงค่ะ ส่วนอีก BTS หนึ่งก็สามารถเข้ามาได้ก็คืออุดมสุขนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะอยู่แบบตรงกลางระหว่าง
กึ่งกลาง
2 BTS สามารถได้ค่ะ ถ้าเป็นแบบแก๊ปก็พิมพ์ว่า Phachas Bridal ได้เลยค่ะ ก็ตามหมดเลย
ใช่วันนี้เราก็ปักหมุดมาว่า Phachas เหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่ามี LINE ให้ติดตามมาได้แล้วก็ถ้าเป็น IG อะค่ะเข้าใจมันมีแยกกันเนาะ IG
อ๋อใช่ค่ะ ถ้าเป็น IG ร้าน veil นะคะ ก็จะเป็น Phachas จุด bridal ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดแต่งงานนะคะ ก็จะเป็น Phachas แล้วก็ underscore official ค่ะ
โอเค
สองอันฝากด้วยค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหญิงมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามแบรนด์ของคุณหญิงนะคะจริงๆแล้วปุ้ยว่าดูแค่เอาสนุกก็มีความสุขแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าคุณหญิงเขาจะลงเรื่อยๆทั้ง story แล้วก็โพสต์ด้วยเนาะก็ติดตามคุณหญิงแล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามช่องขอเหอะของเรานะคะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ความสนุกเหมือนกันกับปุ้ยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะสาวๆคนไหนที่สนใจคอนเทนต์แต่งงานแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ
แล้วก็อยากเต้นอะไรเต้นดิ
After party After party นี่คือถ่ายอยู่ตลอดเลยเนี่ย
ถ่ายอยู่ตลอดเนี่ย